สวัสดีค่ะ พ้อกับบึงซีอีกแล้วพี่น้อง วันนี้บึงซีสิพาไปเก็บบักหอย หอยแครงค่ะพี่น้องหอยแครงมาพร้อมอุปกรณ์ ผู้ถังนี่แหละค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ บึงซีมี แนวขูดหอยค่ะ ไปเบิ่งค่ะพี่น้องว่าบึงซีสิได้บ่มื้อนี้เดี๋ยวสิย่างนำทางค่ะพี่น้องโอ้ยผัวมาปล่อยถิ่มไปไกลค่ะ อัน บ่ทันฮอดหม่องเก็บบักหอยอยู่พี่น้อง ต้องบึกบึนคือบึงสีนี่เนาะจะสิหาอยากหากินหมานเนาะค่ะพี่น้อง เออ มามาค่ะใกล้สิฮอดแล้ว รถส้นดากซะเนาะ ดากแห่งใหญ่ๆอยู่กับพี่น้อง มาค่ะบัดนี้ บึงสีฮอดหม่องลงแล้วค่ะ ฮอดแล้วค่ะพี่น้องหม่องเก็บบักหอย แต่ว่าลมแห้งแห้งพี่น้องได้ยินบึงสีบ่ นี่ละค่ะ สำหรับแฟนคลับของบึงสีเนาะ บึงสีเอาที่อยู่ลงในอ่า ใน YouTube เอ พี ที หนึ่งหนึ่งหกเนาะค่ะ บึงสีเอาที่อยู่ลงไว้ให้แล้ว ตรงนี้เป็นที่เก็บบักหอยแครงค่ะ ฝั่งทางนี้ สิเป็นบักหอยแครงน้อย แล้วก็ ฝั่งทางนี้สิเป็นหอยแครงใหญ่เนาะพี่น้องเพิ่นสิมีเขื่อนน้อยๆกั้นแบบนี้ค่ะ กั้น กั้นแบบนี้เนาะ ไปเบิ่งค่ะเดี๋ยวบึงสีสิพาไปเอาฝั่งทางนี้ค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะพี่น้องฝั่งทางนี้บ่ต้องบ่ต้องขัวเลย เก็บเอาแต่ว่า อันหน่วยบ่ใหญ่ปานใดค่ะพี่น้องฝั่งได้เนาะมันเป็นหอยแครงน้อย เป็นหอยแครงน้อยค่ะ แต่ว่าบึงสีสิลองเก็บไปเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องว่า มันสิเต็มบ่เนาะ เก็บเอาเลยค่ะนี่ นี่ค่ะพี่น้องบ่ต้องขัวเนาะค่ะ ฝั่งนี้บ่ต้องขัวค่ะพี่น้อง เก็บเอาเลยค่ะ ก็คือนะคะพี่น้องถืออุปกรณ์ทางกินนะ สุดบึงสี อันซี่ตา ซี่ตาแต่ก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง อืม มาค่ะมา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  เก็บหอยกันค่ะมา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  โอ้ยม่วนค่ะพี่น้องเอ้ย ม่วนหลาย ม่วนหลายค่ะพี่น้องเดี๋ยวบึงสีสิพาไปขัวบัดตอนนี้ บึงสีสิพาลงไปขัวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาลงไปขัวในในน้ำดีกว่า เนาะ อันพูน ที่แรกว่าสิพาพี่น้องย่างลงไปพุ่นค่ะ ย่างลงไปไกลๆแต่ว่าเบิ่งสีสิแว่มองนี่ดอกแว่มองไกลๆนี่ค่ะพี่น้อง มาค่ะมา อันแฟนคลับที่ ที่อยากมาเก็บเนาะค่ะเนาะถ้าเห็นนั่นคลิปของวึงสีล่ะเนาะ วึงสีลงที่อยู่ไว้ให้ล่ะค่ะหรือว่าถ้า ถ้าบ่แน่ใจ ก็ เขียนข้อความมาเนาะค่ะเนาะ จังใดก็อย่าลืมติดตาม ช่อง YouTube ของวึงสีเนาะค่ะเนาะสำมะปี๋ในต่างแดนและสิบ่พลาดเนาะค่ะเนาะว่า วึงสีสิมีคลิปดีๆมาฝากเนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะบัดนี้มามามา